สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมิน ก็มีในส่วนของชุดแต้มนะครับ2ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2504 มาฝากกับท่านสมาชิกนะครับซึ่งในชุดแต้มนะครับ2ตัวบนนั้นก็มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะหา2ตัวบนนะครับซึ่ง2ตัวบนนั้นก็ถือได้ว่านะครับจาก100ชุดเราจะทำอย่างไรนะครับให้ตัวเลขมันน้อยลงวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันแล้วก็วิธีการในการหา2ตัวบนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคำนวณนะครับแล้วก็หาชุดแต้ม2ตัวบนนะครับในงวดประจำวันที่16ธันวาที่จะถึงนะครับแอดมินขออนุญาตนะครับกลับไปดูในส่วนของแต้มนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับว่าของเรานั้นมีเลขอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่แอดมินได้ลงไปในส่วนของงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่านะครับก็ยังเข้าอยู่ นะครับในส่วนนี้ ผลของกองสลากนะครับก็ประกาศเลขก็คือเลขแอดมินเขียนตรงนี้นะ2 5 8 แบบนี้นะครับ ในชุดแต้มของเรานะครับก็จะมีชุดที่เป็น25นะครับชุดที่เป็น25อยู่แต่ว่ามันเป็นแต้ม7นะ ก็มันจะไปตกอยู่ที่แต้มหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะครับ ทีนี้มันก็เพียงแค่ใกล้เคียงเท่านั้นนะครับก็ถือว่าในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นคู่โต๊ดแค่นั้นเองนะครับแต่ทีนี้นะครับมันจะมีบางสูตรที่ผิดนะบางสูตรที่ผิดทำให้แต้มของเราเพี้ยนไป ซึ่ง สูตรที่ผิดแล้วก็สูตรที่ถูกนั้นเดี๋ยวเราก็มาตามกันในแผงนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะครับซึ่งตรงนี้ที่เรารอผลกันไว้ก็คือ ผลของกองสลากก็คือ2 5 8นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับ58ก็คือแต้ม3นะ ก็เป็นคู่10หน่วยก็คือแต้ม3นะครับทีนี้ในสูตรที่1เห็นไหมครับ5 6 7 8 9 0 1ไม่มีแต้ม3นะครับมันผิดไป1สูตรนะ ผิดไป1สูตรเพราะฉะนั้นนะครับในสูตรที่2 7 8 9 0 2 3 4ก็จะมีอยู่ที่แต้ม3นะครับก็ถือว่าผ่านนะ แล้วก็อันนี้ สูตรที่3นะครับ1 1 4 7 0 3 6 ก็มีอยู่ที่แต้ม 3 ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 18 นะครับ แล้วก็ในส่วนต่างๆนี้นะครับมันจึงทำให้เมื่อเราเทียบสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 ชนกันที่ 7 8 9 0 เห็นไหมครับมันไม่มีแต้ม 3 นะเพราะว่าแต้ม 3 เนี่ยมันชนเพียงแค่ 2 สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับแอดมินคาดว่านะครับจะนำสูตรที่เข้า 2 สูตรนี้มาเทียบกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปคำนวณนะครับในส่วนต่างๆของแต้ม 10 หน่วยบนพร้อมๆกันเลยครับในสูตรนี้นะครับในงวดก่อนคำนวณได้ 7 8 9 0 2 3 4 นะครับ กองสลากประกาศที่เลข 258 เพราะนั้น 5 และ 8 รวมกันก็คือ 13 นะครับก็คือเอาแต่หน่วยคือเลข 3 เพราะนั้นก็จะเป็นแต้ม 3 นะครับ ของเราก็มีแต้ม 3 อยู่แอดมินก็วงไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นงวดใหม่แอดมินก็ประหยัดเวลาแล้วก็ให้ท่านสมาชิกดูแล้วก็เปรียบเทียบกันเลยนะครับก็คือ เราจะใช้หน่วยรางวัลที่1นะครับบวกด้วย 10 ล่าง บวกด้วยหน่วยล่างบวก 4 คงที่นะครับ8บวก8เป็น 16 เอาแต่หน่วยก็คือเลข 6 6บวก2เป็น 8 8บวก4เท่ากับ 12 เอาแต่หน่วยคือเลข 2 ตำแหน่งนี้บวก 1 คงที่เป็น 3 บวก 1 เป็น 4 บวก 1 ก็เป็น 5 ตำแหน่งนี้บวก 2 คงที่เป็น 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 บวก 1 คงที่ก็เป็น 9 เพราะฉะนั้นนะครับแต้ม 10 หน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาที่จะถึงนะครับจะเด่นในสูตรนี้ก็คือ 2 3 4 5 7 8 9 นะครับ แล้วนี่ก็เป็นสถิติของเขา เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าสูตรนี้เดินต่ออีกหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูแต้มนะครับในสูตรที่ 2 กันต่อครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแต้มในส่วนสูตรที่ 2 นะครับก็ในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 1 4 7 0 3 6 นะกองสลากก็ประกาศอยู่ที่ 258 เพราะนั้น 5 และ 8 บวกกันก็คือ 13 นะครับก็จะเป็นแต้ม 3 ของเราก็มีแต้ม 3 ในสูตรนี้แล้วก็เดินติดต่อกันมาถูกเป็นงวดที่ 18 แอดมินใส่ติดต่อไว้นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นงวดใหม่นะครับเราใช้ 10 ล่างคูณ 2 คงที่ 8 2 นะครับเท่ากับ 16 เอาแต่หน่วยทดไว้นะครับบวกด้วยอันนี้คือหน่วยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 9 6 บวก 9 เท่ากับ 15 เอาแต่หน่วยคือเลข 5 เป็นตัวแรกนะครับตำแหน่งนี้บวก 3 นะก็เท่ากับเลข 8 นำเลข 8 ไปบวก 3 คงที่เป็น 11 เอาตัวหน่วยคือเลข 1 แล้วตำแหน่งนี้บวก 3 คงที่เป็น 4 บวก 3 คงที่เป็น 7 บวก 3 คงที่ก็เป็น 10 เอาตัวหน่วยคือเลข 0 นะครับเราจะได้เด่นนะครับสูตรแต้ม 10 หน่วยบนในสูตรนี้ก็คือ 5 8 1 4 7 0 นั่นเองนะครับแล้วก็ เราก็จะมานะครับรอผลว่าจะถูกติดต่อกันเป็นงวดที่ 19 ไหม เราพลาดโอกาสหลายๆอย่างนะเราก็ไม่แน่ใจในส่วนต่างๆว่ามันจะถูกหรือมันจะผิด เพราะฉะนั้นนะครับการคาดเดาโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ก็เป็นเพียงแค่วิธีเดียวนะที่เราจะหาแล้วก็ คัดเลขนะครับอนาคตก็คือแนวทางที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีแล้วก็นี่ก็คือสถิติของเขานะครับก็เดินติดต่อยาวมานะครับแอดมินก็ทำสถิติให้ดูแล้วก็เข้าจริงๆในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็สิ่งต่างๆนั้นนะครับแอดมินก็ลงสื่อไปแล้วประมาณ 7-8 งวดแต่เราก็ไม่เคยสนใจนะครับที่จะตามจริงๆสำหรับสูตรนี้แล้วเขาก็เดินนะครับสุ่ม4สุ่ม8เขาก็เดินดีๆมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในงวดนี้เราจะยึดมั่นนะครับเพียงแค่2สูตรดูสิครับว่า จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ก็ภาวนานะครับให้ 581470 นะครับติดชุดแต้มนะครับ2ตัวบนในงวดประจำวันที่ 16 ที่จะถึงนะครับภาวนาอย่างนั้นนะครับทีนี้มันก็ครบแล้วทั้ง2สูตรเดี๋ยวเราก็ไปจับตัวชนนะครับ ครับทีนี้เราก็ กลับมาในส่วนของการเปรียบเทียบระหว่างนะครับแต้ม 10 หน่วยบนในสูตรที่ 1 แล้วก็แต้ม 10 หน่วยบนในสูตรที่2นะครับซึ่งในสูตรนี้เดินติดต่อมา 19 งวดรวดถูกนะครับและวันนี้ก็เดินติดต่อกันมานะครับมากกว่า 19 งวดก็ถือว่า 2 สูตรมีระยะในการเดินที่ยาวนานแล้วก็เราก็สามารถที่จะยึดเป็นหลักในการเลือกนะครับเป็นข้อมูลและก็แนวทางที่จะหา 2 ตัวบนได้นะครับสำหรับชุดแต้ม 2 ตัวบน อันนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือแทนค่าด้วยตัวเลขเช่นเดียวกันนะครับเราก็มาดูตัวชนว่า0ถึง9นั้นทั้ง 2 สูตรนี้มีตัวชนตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มจากเลข0นะครับในสูตรที่ 1 ไม่มีเลข0อันนี้มีเลข0นะครับ คิดที่ตัวไม่ชนก่อนเพราะนั้นแต้ม0จะตัดออกไปนะ ต่อมาแต้ม1อันนี้มีแต้ม1อันนี้ไม่มีแต้ม1ก็ตัดออกไปก่อนนะครับ แต้ม2นี่มีแต้ม2อันนี้ไม่มีแต้ม2ก็ตัดออกไปก่อนต่อมาแต้ม3นะแต้ม3นี้มีอันนี้ก็ไม่มีอีกนะครับต่อมาแต้ม4มี และนี่ก็มีเพราะฉะนั้นนะครับ มาไหมนะครับชุดแต้ม4 2ตัวบนนะ เลข5ชนกันอยู่ นะครับ เลข6นี้ไม่มีและนี่ก็ไม่มีนะก็ถือว่าตัดออกไป แต้ม7 7 7 มี 7 อยู่นะ 8 มีไหมมีนะครับแต้ม 8 9 มีไหมมี 9 นี้ไม่มี 9 นะครับก็ตัดออกไปนะเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าโชคดีนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะทค64ถ้า 2 สูตรนี้เป็นจริงนะครับเราก็อาจจะมีโชคจากชุดแต้มนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะประกอบไปด้วยแต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 7 และก็แต้ม 8 เพราะเราได้ชุดแต้มของ2ตัวบนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปจับนะครับจะได้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงนะครับชุดแต้ม2ตัวบนนะครับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2514 นะครับซึ่งผลของการคำนวณและชนกันทั้งหมด2สูตร จะชนกันที่แต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 7 และก็แต้ม 8 นะครับเพราะฉะนั้นแต้ม 4 ของเราก็จะประกอบไปด้วย 0 4 1 3 2 2 5 9 6 8 และก็ 77 นะครับแต้ม 5 ประกอบไปด้วย 0 5 1 4 2 3 6 9 แล้วก็ 78 แต้ม 7 ก็ประกอบไปด้วย 0 7 1 6 นะครับ 2 5 3 4 8 9 แต้ม 8 ก็ประกอบไปด้วย 0 8 1 7 2 6 3 5 4 4 แล้วก็ 99 นะครับทีนี้ แต้มนะครับของตัวเลขที่เป็น 10 หน่วยบนแบบไม่ปักหลักนั้นนะครับก็ถือว่ามีจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับวิธีการเดียวที่เราจะคัดเลขแต้มออกมาก็คือชุดเด่น 10 หน่วยบนนะครับซึ่งเหตุผลที่แอดมินได้ลงชุดเด่น 10 หน่วยบนไปเพราะเราจะมาคัด 2 ตัวบนนั่นเองนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็แม่นยำที่สุดทีนี้นะครับชุด นะครับเด่น 10 หน่วยบนของเรานะครับที่เราเคยตามกันมาก็คือสูตรนี้แสนบวก4คงที่ ในงวดนี้นะครับเราก็จะได้อยู่ที่ 4 5 6 7 นะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมาขีดนะครับเลขดังกล่าวนะครับที่ติดเลข 4 5 6 และ 7 ไว้ก่อนนะครับใครจะดับก็ช่างเขานะครับส่วนใหญ่จะดับเลข 4 แต่แอดมินคิดว่านะครับปลายปีแล้วก็ไม่แน่เหมือนเลข 8 นะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนติด 4 นะครับก็มี 04 ชุดนี้มี 04 อยู่นะครับติด 4 นะเอาไว้ก่อน ใครจะดับช่างเขาก่อนนะครับเพราะว่าเราดูจากสถิตินะครับตามนี้ อันนี้คือชุดที่ติดเลข 4 นะครับ อันไหนชุดที่ติดเลข 5 ก็มี 59 ตัวนี้นะ มี 05 มี 25 นะครับแล้วก็มีอยู่ที่ 35 ติดเลข 6 นะก็จะมี 68 69 16 แล้วก็เป็นที่ 26 แล้วก็ติดที่เลข 7 นะครับก็ประกอบด้วย 77 07 78 นะครับแล้วก็อยู่ที่ 17 ตามนี้นะครับพอเราได้ในส่วนนี้นะครับคัดจากเลขเด่นนะครับ10หน่วยบนแล้วจะได้ตกอยู่ที่ 0 4 5 9 6 8 7 7 0 5 1 4 6 9 7 8 0 7 1 6 2 5 3 4 1 7 2 6 3 5 และ 4 4 ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 รวมทั้งหมดก็ 16 ชุดนะแอดมินใส่ตรงนี้นะครับ คัดแล้วเหลือ 16 ชุด เพราะฉะนั้น 16 ชุดก็ยังเยอะอยู่นะครับทีนี้ในส่วนต่างๆนั้นนะครับถ้าเราจะจับชุดที่ชนกันนะครับ นะ2สูตรนี้แอดมินครั้งที่แล้วแอดมินก็เอา2สูตรนี้ชนกันมันจะเด่นอยู่ที่4และ5นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าสมมุติเอาตัวชนจะตกอยู่ที่เลข6และเลข7เห็นไหมครับแต่ถ้ารวมกันแล้วเลข4เลขและเลข5จะเด่นก็จริงนะครับ เด่นอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมาชุดรอง6และ7เห็นไหมครับแอดมินก็จะใส่ทิ้งไว้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะแต่ว่าเราจะดูว่า4และ5จะมาจริงไหมก็เราก็เข้าใจตรงกันว่าเด่นสุดแต่ถ้าจะยึด2สูตรนี้แอดมินคิดว่านะครับจะยึด2สูตรนี้ จับตัวเด่นของมันก็คือ6และ7นั่นเองเพราะฉะนั้น ตัวไหนนะครับที่จะเด่น6นะ6และ7ที่ติดอยู่นะครับ ครับถ้าสมมุติว่า6 7มาจริงๆสำหรับเด่น10หน่วยบนก็จะประกอบไปด้วย 6 8 7 7 6 9 7 8 0 7 1 6นะครับ17และก็26เพียงแค่1 2 3 4 5 6 7 8ก็จะเหลืออยู่ที่8ชุดเท่านั้นนะครับ8ชุดนะ ก็ จะถือว่าน้อยแล้ว8ชุดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับชุดแต้ม2ตัวบนนะครับ6 8 7 7 6 9 7 8 0 7 1 6 1 7และก็26จะมาไหมนะครับทีนี้เราก็มาดูกันในส่วนของ อันเนี้ยตัวเลขกลับนะพี่น้องก็จะเป็นชุดรองนะครับ68จึงเด่น77ก็เบิ้ลก็เด่นนะครับ07 16 17 26นะครับ2เลข2ติดดับอยู่ก็จะเป็นตัวรองเพราะฉะนั้น ก็จะเหลืออยู่ที่1 2นะ3 4 5ชุดนะ6 8 7 7นะครับ07 16แล้วก็17นะครับแอดมินชอบ2เลขนี้ นะ16และ17นะครับเป็นการเดาสันนิษฐานเท่านั้นนะครับเพราะเลข1นะครับ แอดมินสังหรณ์ใจยังไงไม่ทราบนะครับเพราะว่าเลข1วนเวียนวนเวียนนะครับอาจจะตกไปที่หลัก10จริงๆก็ได้นะครับหรือนะจะเป็นเลข8มาอีกก็คือ68ก็ไม่ทราบนะครับดูดีๆนะครับ16และ17แอดมินก็ นะครับชอบส่วนตัวนะก็ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้า ท่านสมาชิกนะครับสนใจในชุดแต้มก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะฉะนั้นนะครับท่านสมาชิกดูแล้วก็ใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจนะครับแอดมินก็คัดตัวเลขที่เด่นๆมาฝากกับท่านสมาชิกนะครับ ก็ไม่แน่นะครับชุดที่เป็นวงไว้ให้อาจจะเข้าเป็น2ตัวล่างก็ได้อันนี้ก็ถือว่านะครับเราก็ไม่ทราบอนาคตเพียงนะครับเราก็เป็นการคาดเดากันต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลมาแบ่งปันสำหรับชุดแต้ม2ตัวบนนะครับจะมาจริงๆหรือไม่นะครับก็ขึ้นอยู่กับกองสลากนะครับแล้วก็เราก็มาวัดผลไปพร้อมๆกันนะครับงวดประจำวันที่16ธันวาคมที่จะถึงนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปใหม่นะครับต่อไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ